สวัสดีครับผมมาครับ วันนี้อยู่กับช่องเพทาย Channel นะครับผม วันนี้มาพามาชมตู้แอร์ VIP นะครับ ไวไฟจอมพลังนะครับ ตัวนี้เพิ่งแกะกล่องมาปีที่แล้วนะครับผม ตัวเดิน10 240 แรงม้า ไม่มีเทอร์โบนะครับคันนี้ โอ้ เดี๋ยวเอ้าเดินเครื่องแล้ว เอาจวดลูกพี่ เอ้ยนี่แหละครับรถมันมีเทอร์โบนี่มักบางเดียวละเสียงมัน เออ หูปลาระบาด ครับมุมนี้ก็เป็นมุมย้อนแสงนะครับผม อันนี้เท่าแก่ขับเองนะครับผม อ๋อมันเป็นล็อกนิดเดียวนี่หว่า นึกว่าให้ไงมันเป็นตัวนี้ ไปแล้วไปแล้วผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้เสียงเลยสะใจดีขนาดครับ <laughs> เสียงโคตรเร้าใจเลยรถไม่มีเทอร์โบนี่ นี่ก็น่าจะเป็นค่ายใหญ่นะครับเกษตรพัฒนา เจ้าช้างไวไฟ240 ม้า โอ้ผมอยู่มุมย้อนแสงอีกแล้วผมต้องหาเหลี่ยมแล้วล่ะ โอ้ ป๋าทำไม โหดแท้ขี่รถบนคันทาเลยอ่ะ นะครับเท่าแก่ครับเอง คันนี้ค่าตัว2,450,000นะครับ เจ้าของรถบอกเอ้ย ไม่ได้บอกเอง ถามมาแล้ว โอ้ เจอเข้าล้มเป็นยังไงครับผมมาดูกันหน่อย รอบที่แล้วเจอเข้าตั้งไปรอบนี้เจอเข้าล้มหน่อย โอ้ ยกยกยก โอ้ แก้วแก้วแก้ว โอ้ ตัวแอร์ก็เป็นแต่เย็นเลยเนาะ เอา เปิดแปลงครับเปิดแปลง น้ำหนักตัวน่าจะอยู่ที่9 ตันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม อุ้ม2 ตัน 5โอ้ เลท304โอ้ รถเกี่ยวงามนะครับตัวมือเนาะ สุดยอดเลยครับ ไปหาเหลี่ยมหลบแสงหน่อยเรา เมื่อกี้ถ่ายมุมย้อนแสง มักเสียงมันนะครับผมมีเทอร์โบนะ เสียงดังดีนะ แต่ผู้มักคือว่านะผู้มักกับมักบางคนกับมักเสียงเทอร์โบหวานๆเนาะ บางคนกับมักเสียงโหดๆ เพราะเพื่อนผมเนี่ยบอก อะไรก็ได้ <laughs> เทอร์โบยิ่งชอบ มาเจอข้าวล้มหน่อยเป็นยังไง เจ้าช้างเรา นะครับมุมนู้นก็เป็น โกแขก Channel นะครับผม วันนี้โกแขก Channel มาด้วย เอาจวด ช่วงนี้ก็เป็น ตามกระแสนะครับเนาะคือว่าละ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงรถเกี่ยว ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก20 วันนะครับ เป็นอย่างมาก รถเกี่ยวข้าวช่วงนี้ข้าวก็เหลืองหมดแล้วครับแก่มากแล้ว ช่วงนี้ก็พักรถไถไปก่อนนะ ตามหารถเกี่ยวกัน ตามหารถเกี่ยวแต่งก่อน <laughs> รถเกี่ยวแต่ง อ้าว เอ๋กันนาย จะวิ่งตามทันหรือเปล่ารถเกี่ยวเนี่ย ได้ยินข่าวว่ารถเกี่ยวมันวิ่งเร็วเหรอ ลองดูหน่อยนี่ ไปจวด เจอข้าวล้มไม่ได้วิ่งหรอก <laughs> การนะครับผม อ้าวยังไงป๋า อ่ะตามป๋าไปดีกว่า โอ้สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ไปไม่ไหว ไปไม่ได้ครับมุมอับมุมอับ เดี๋ยวทางโน้นปล่อยให้โกแขกจัดการไปเลย โอ้ยเสียงมา ได้การ โอ้ขนาดผมมีเทอร์โบถึง240นะครับ เป็นเครื่องของมิตซูนะครับ บุรุครับ จังไดเนาะ ถ้าอยากได้ความรู้แน่นๆต้องช่องเฮียชาติเจริญทรัพย์เลยนะครับผม เพราะว่าช่องผมเอาแบบบรรยากาศอย่างเดียว เอามันอย่างเดียวนะ ไม่เน้นสาระ เน้นไร้สาระเป็นบางครั้ง เฮ้ยโมเมนต์เน้นสาระเป็นบางครั้ง ส่วนมากสิไร้สาระหลายช่องผมเลย เอาอยู่กันยาวๆเลยนะครับผม เลดทั้งลำ สวยโดนใจ สวยโดนใจใครหลายๆคนเลย อ้าวเจอเขาล้มหน่อยเป็นยังไงลูกพี่ มาละคราวนี้ เงินสดค่าตัว2,450,000มาสั่น แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ เพราะว่าเขา แกะกล่องมาปีที่แล้วว่างั้น เอาจัดไปผมมีมุมแล้วคราวนี้ ไป เจอเข้าล้มหน่อย โอ้ห้องเหมือนเดิม โอ้ห้องเลยครับผมคันนี้ เจอข้าวล้มหน่อย ด่วนไม่ออกเลย เขาบอกว่าด่วนข้าวล้มต้องสุปกรณ์การช่างมาสั่นไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะผม ยังไม่เคยเจอตัวจริง เดี๋ยวต้องหาเวลาไป ต้องหาแล้วแหละต้องหาแล้วแหละอยากเจอตัวจริงอยู่นะครับอุปกรณ์การช่าง อ่ะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กับเจ้าช้างก่อน ไวไฟจอมพลัง ไม่รู้ว่าปีไหนนะครับรถคันนี้ เพราะว่าความรู้เราไม่แน่นเลยเรื่องรถเกี่ยว <laughs> ชอบอย่างเดียว โอ้ เท่าแก่ขับรถโคตรซิ่งเลยอ่ะ ไปอีกแล้ว โอ้ได้การอยู่นะครับผมเขาล่มก็ได้ ถือว่าผ่านอยู่ เดี๋ยวต้องหาแปลงโหดๆหน่อย ว่า ไม่มีเทอร์โบเนี่ยจะไปไหวไหม แปลงแถวนี้ไม่ค่อยโหดแล้วครับมันไม่ค่อยมีน้ำแล้ว มันเริ่มแห้งไปหมดแล้วครับผม อ่ะ ดูอีกสักรอบหน่อย ใกล้จะจบแล้วแหละ ใกล้จะจบแปลง ล็อกนี้เป็นล็อกข้าวล้ม เดี๋ยว ไปแล้ว เสียงเขากระหึ่มเลยอ่ะ เกี่ยวสวนลายด้วย โอ้ได้งานไวนะครับผมปากกว้าง3 เมตร เอาจวดขาจวด เขาแก่ขับเยอะเขาแก่ขับเองด่วนได้ เอ้า จัดไปสิวัยรุ่น อ้าว โอ้ปากกว้างกินไปไว้นะครับผมแป๊บเดียวแล้ว นี่ครับรถใหญ่ก็อย่างนี้แหละครับได้งานเยอะ งานออกไว โอ้ตะแกครับคล่องแคล่วว่องไวขนาด สุดยอด เอ้า ด่วนเป็นด่วนเลย เอา ไปกับผมหน่อย ไปยังไงเนี่ยข้าวล้มนะครับเนี่ย ข้าวล้มก็กินนิ่มๆเลย โอ้ สุดยอด อ่ะเหลืออีกรอบนึงครับ รอบนี้น่าจะเสร็จ ครับไปเก็บเศษนิดนึง เก็บเศษนิดเดียวก็จะจบแล้ว เอาจวด ถ้าข้าวตั้งนี่โอ้โหหมูเลย ปากคอคล่องดี สุดจัด เรียบร้อย เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายกันใดไปทายอยู่ใส่ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ